สวัสดีครับ ผมจ่าแหม่มสวนน้ำอิงนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะต้องมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องไปใช้ในการทำปุ๋ยหมักนะครับ นี่ก็จะเป็นการขนขี้ไก่ออกจาก เล้าไก่นะครับ เอาไปใช้ทำปุ๋ยหมักของเรานะครับ ซึ่งขี้ไก่นี้ก็จะเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงไก่ไข่ของสวนเราเองนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงไก่ไข่แล้วได้ปลดระวางไก่ไปแล้ว ก็จะมีขี้ไก่ให้มาทำปุ๋ยหมักเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนและก็ได้ขี้ไก่ที่ปลอดภัยมาทำปุ๋ยหมักนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการผสมโซดาไฟนะครับ และวัสดุอีกหนึ่งอย่างที่เราจะใช้ทำปุ๋ยหมักนะครับ ก็คือทลายปาล์ม ซึ่งทลายปาล์มนี้ผมก็ได้มาจากคนที่เขาเพาะเห็ดฟางที่เป็นวัสดุเหลือใช้แล้วนะครับ อ่าซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะปูทลายปาล์มรองพื้นไปก่อนนะครับ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการโรยขี้ไก่ทับทลายปาล์มไปนะครับ เราจะทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นที่เราปูทลายปาล์มและก็โรยขี้ไก่นะครับ ผมก็จะทำการรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้ำได้เปียกไปทั่วกองปุ๋ยนะครับ ซึ่งการรดน้ำให้เปียกทั่วกองปุ๋ย ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของการทำปุ๋ยหมักเลยนะครับ เพราะถ้าตรงส่วนไหนที่น้ำเปียกไปไม่ถึงนะครับ ตรงส่วนบริเวณที่แห้งก็จะไม่เกิดการย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องรดน้ำให้เปียก ให้สม่ำเสมอทุกส่วนเลยนะครับ เมื่อเราปูทลายปาล์มโรยขี้ไก่และก็รดน้ำให้เปียกแล้วในชั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการทำชั้นที่สองต่อเลยนะครับ ในชั้นที่สองเราก็จะเริ่มจากการปูทลายปาล์มและก็โรยขี้ไก่และก็รดน้ำนะครับ ให้เปียกเหมือนเดิมนะครับ พอชั้นที่สองเสร็จแล้วเราก็ทำชั้นที่สามต่อไปเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็เหมือนกับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะครับทำเหมือนกันทุกๆชั้นนะครับ การทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นี้นะครับ จะเป็นการทำปุ๋ยหมัก วิธีง่ายๆนะครับ ที่เราไม่ต้องเหนื่อยมากับกองปุ๋ยนะครับ เพียงแค่เราหมั่นดูแลเรื่องน้ำให้ดีนะครับ เราจะต้องรดน้ำให้ความชื้นกับกองปุ๋ย อย่างสม่ำเสมอ และทุกสิบวันเราจะต้องใช้เหล็กแหลม เจาะกองปุ๋ยเพื่อที่จะกรอกน้ำให้ความชื้นได้ลงไปในกลางกองปุ๋ย พอครบสองเดือน ปุ๋ยในกองก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพ อุดมไปด้วยธาตุอาหาร ทั้งธาตุหลักธาตุรองและธาตุเสริมนะครับ ซึ่งต้นไม้ก็จะมีความต้องการธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้ และในปุ๋ยหมักก็จะยังมีอินทรีย์วัตถุ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของดินนะครับ ที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ลุงนะครับ ที่ได้คิด วิธีการทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นี้ขึ้นมานะครับทำให้เราได้มีวิธีการทำปุ๋ยหมัก ที่ทำได้ง่ายๆ แต่มีคุณภาพสูงนะครับ เทียบเท่ากับปุ๋ยอินทรีย์ที่มีขายตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่เราสามารถประหยัดต้นทุนได้ เพราะเราสามารถทำปุ๋ยหมักได้เองนะครับ หากใครมีความสนใจที่จะเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่ม แลกเปลี่ยนความรู้ในการทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ได้นะครับ กลับเข้ามาสู่ขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ขึ้นกอง จนสูงประมาณ เมตรกว่าๆแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะใช้ ขี้ไก่โรยทับ ด้านบนของกองปุ๋ยอีกทีนึงนะครับ ก็ถือเป็นการเสร็จเรียบร้อยในการขึ้นกองปุ๋ยหมักหนึ่งกองนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำการขึ้นกองต่อไปอีกนะครับ จนกว่าวัสดุที่เตรียมมาจะหมดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ